สวัสดีค่ะ มาฟังดวงนะคะสำหรับคนที่เกิดปีมะเส็งนะคะทำนายรายสัปดาห์ระหว่างที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะเรามาฟังกันเลยค่ะสำหรับคนที่เกิดปีมะเส็งเนี่ยเราก็จะบอกว่าเราก็ดูตามใบเกิดนั่นแหละนะคะว่าใครเกิดปีไหนนะคะก็ตามใบเกิดที่เขาระบุไว้เนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครหาใบเกิดไม่เจอนะคะก็ตามคำพ่อแม่ที่บอกเล่ากันมาว่าเราเป็นคนที่เกิดปีอะไร คราวนี้เรามาฟังค่ะปีมะเส็งนะคะจะมีความโดดเด่นมากในรอบสัปดาห์นี้สำหรับใครที่กำลังเริ่มต้นชีวิตใหม่ๆมองหาความสุขให้กับตัวเองแนะนำนะคะสิ่งที่ดีที่สุดชาวปีมะเส็งเนี่ยนะคะแนะนำว่าที่สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเหตุการณ์ที่ผ่านมามีเรื่องให้ปวดใจ มีเรื่องทำให้ต้องเสียใจมีเรื่องที่จะต้องทะเลาะเบาะแว้งกับบริวารโดยเฉพาะคนที่อ่อนกว่านะคะสร้างปัญหาให้กับเรานะคะทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ในเซตนี้นะคะปีมะเส็งเนี่ยนะคะเนื่องจากว่าที่ผ่านมาเราอาจจะมีเรื่องที่ไม่ทันได้ระมัดระวังระแวงอาจจะทะเลาะเบาะแว้งกับคนในครอบครัวหรือบริวารได้ง่ายนะคะรวมถึงสัปดาห์นี้แนะนำว่าให้กลับมารักตัวเองค่ะนะคะคนปีมะเส็งต้องรักตัวเองนะคะหาอะไรใหม่ๆที่ตัวเองชอบที่ตัวเองรักทำนะคะหางานที่รักทำบางคนเพิ่งตกงานมาสมัครงานใหม่มันก็มีโอกาสที่จะได้นะคะถือว่าเป็นสัปดาห์ที่มีความสุขโดยองค์รวมหาอะไรใหม่ๆทำที่มันแบบรู้สึกว่าทำแล้วที่ตัวเองรู้สึกดีนะคะที่ผ่านมาอาจจะเหนื่อยกับคนรอบข้างมาบ้างนะคะก็ขอให้แบบสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ดีของคนที่เกิดปีมะเส็งแล้วกันในกลุ่มของคนที่มีงานประจำนะคะบริวารสร้างปัญหาให้กับเรานะคะหรือว่าทำงานให้เราไม่เต็มที่ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือเกิดความกระด้างกระเดื่องเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันขัดแย้งการแตกคอนเกิดขึ้นนะคะถ้าเกิดว่าลูกจ้างหรือน้องลูกน้องบริวารจะหยุดจะลาออกนะคะหรือไม่เคารพเราเนี่ยนะคะก็แนะนำว่าปล่อยเข้าไปแล้วเรามีโอกาสที่รับสมาชิกใหม่เข้ามาได้นะคะจะมีคนเข้ามาใหม่เข้ามาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะช่วยเหลือเราได้นะคะเอาเป็นว่าจะมีบริวารใหม่เข้ามาทำให้คุณได้สบายใจเออนะคะใครที่มีงานประจำอยู่ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ต้องเหนื่อยไหมเหนื่อยปีมะเส็งนะคะจะมีความรับผิดชอบค่อนข้างที่เยอะมากนะคะหรือว่ามีเรื่องที่ต้องตัดสินใจให้แก้ไขนะคะแล้วก็ยังเหน็ดเหนื่อยก็ต้องหาเงินนะคะหรือถ้ามีงานให้เราจะต้องแบบไปจัดการบริหารการจัดการเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การทำงานและเรื่องของการเงินด้วยบางคนรายได้เข้ามาเยอะปีมะเส็งเนี่ยรายได้เข้ามาเยอะนะคะแต่ก็มีโอกาสที่จะหมดไปกับเรื่องของการจ่ายนะคะแบ่งจ่ายหนี้จ่ายสินการเลี้ยงดูครอบครัวเลี้ยงดูบุตรเยอะแยะมากมายเขาเรียกว่าหาเงินได้เยอะแต่ทำไมเงินไม่พอใช้เออปีมะเส็งจะเป็นแนวนี้นะคะระวังค่าใช้จ่ายที่ใช้จ่ายเกินตัวเออนะคะเพราะปีมะเส็งเนี่ยช่วงนี้คุณจะเป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเนี่ยในช่วงสัปดาห์นี้จะใจใหญ่จ้านะคะจะเดินทางจะไปไหนทำอะไรตัวเองจะเป็นคนจ่ายเป็นคนเลี้ยงดูปูเสือคนอื่นอย่างดีนะคะแต่สุดท้ายแล้วพอความดีไม่มีนะคะนะให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของการใช้จ่ายเงินเกินตัวนิดหนึ่งนะคะบางคนจะรูดบัตรเครดิตมาใช้จะมาจ่ายค่าเทอมค่านู่นค่านี่อะไรพวกนี้นะคะปีมะเส็งจะหมดเงินไปกับเรื่องของเหล่านี้ด้วยนะคะ ช่วงนี้ เรื่องการเงินให้ประคับประคองค่ะ แต่หมดส่วนส่วนใหญ่แล้วปีมะเส็งมีเงินจะหมดไปกับเรื่องของความสุขนะคะ ความใจดีของคุณนั่นแหละเออนะคะ แต่ว่าปัญหาที่เข้ามาหมอพิมพ์ว่าโดยองค์รวมแก้ไขได้ งานที่โดดเด่นนะคะย้อนกลับมางานที่โดดเด่นนะคะ งานที่เกี่ยวเรื่องของการบริการได้ งานร้านอาหารได้ งานเกี่ยวเรื่องของการเดินทางโลจิสติกได้ นะคะ ได้หมดเลยเพียงแต่ลูกน้องบริวารของคุณกระด้างกระเดื่องค่ะนะคะ หรือว่าลูกน้องเป็นพิษทำให้เราแบบไม่มีความสุขในการทำงานนะคะ อาจจะทะเลาะกับคนง่ายๆด้วยปีมะเส็งเนี่ยหรือลูกน้องของคุณนะคะ หรือลูกเต้าเนี่ย นะคะ หาเรื่องให้เราไม่เว้นแต่ละวันเออมันเป็นแบบนั้นนะจ๊ะ นะคะ เอาเป็นว่าให้คุณระแวดระวังตัวแล้วกันนะคะ ในการใช้จ่าย ในการดูแลนะคะ ลูกหลานบริวารช่วงนี้นะคะ หรือว่า พูดง่ายๆบริวารลูกหลานของเราทำอะไรไม่ค่อยบอกเราอะคือไม่เขาเรียกว่า ไม่ให้ความเคารพหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรปิดกั้นเพื่อว่าไม่บอกความจริงกับเรา คุณอาจจะต้องยังเหนื่อยกับเขาอยู่นะคะนะ เอาเป็นว่าเอาประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้วกันให้ระแวดระวังตัวค่ะ สำหรับเรื่องเงินหมอพิมพ์มองว่ามีเงินเข้ามาหมุนเวียนตลอดนะนะคะ แต่ว่าอยากจะให้ประหยัด กับเรื่องของการดึงเงินในอนาคตออกมาใช้ การเดินทางใกล้ปีมะเส็งในรอบสัปดาห์นี้มีโอกาสเดินทางใกล้และเดินทางไกลได้ค่ะ นะคะพ่อค้าแม่ขายเออพ่อค้าแม่ขายขายได้ตามเป้าขายดีค่ะคุณขาอะไรที่คุณจับณตอนนี้การเริ่มต้นใหม่ๆมันมาถูกทางแล้ว เพียงแต่ว่าเป็นงานที่คุณจะต้องอาศัยทักษะความสามารถนะคะ การวิ่งเต้นการเจรจาค่อนข้างที่จะเหนื่อยค่ะนะคะ มีหลายคนต้องพยายามปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะ จะมีเขาเรียกว่าบางคนก็จะเป็นช่วงจังหวะที่เราได้สติเอง หรือจะมีครูบาอาจารย์นะคะ หรือบางคนได้บทเรียนนะคะ ในการที่แบบมาเรียนรู้แล้วแก้ไขพัฒนานะปัญหาต่างๆที่มันเคยเกิดขึ้นมานะคะ การค้าขายยังพอได้อยู่นะคะ ได้ตามเป้าอยู่นะจ๊ะ เอาละค่ะนะคะสำหรับเรื่องเงินหมอพิมพ์มองว่าผ่านนะคะนะอาจจะได้มาทั้งตัวตนเป็นคนหาเป็นคนสร้าง หรือได้มาจากเขาเรียกว่าคนรัก support หรือกลุ่มลูกค้า support ได้นะคะ เอาละค่ะมาดูนะคะ ถ้าปีมะเส็งใครยืมเงินคุณไปนะคะ อาจจะมีแบบพี่น้องบริวารนะคะ มายืมเงินหรือว่ามาสร้างความเดือดร้อนให้กับเรา เอาเป็นว่าถ้าอะไรที่ปฏิเสธได้ก็ปฏิเสธ อะไรช่วยเหลือได้ก็ช่วยเหลือ แต่ว่าไม่ต้องคาดหวังว่าเราจะได้คืน อืมต้องบอกแบบนั้นก่อนนะคะ เพราะว่าความคาดหวังนี่แหละมันทำให้คนทุกข์อืมนะคะ คือเขาเรียกว่าอะไรอะช่วงนี้ ปีมะเส็งบอกเราจะเก็บมันไม่อยู่ เออนะคะ หมดไปกับเรื่องของความสุขนั่นแหละ บางทีอยากชดเชยอะไรสักอย่างหนึ่งก็อ่ะถ้ามีจ่ายก็จ่ายค่ะ แต่ว่าไม่ใช่จ่ายแล้วมาเครียดทีหลังไม่เอานะคะ ไม่เอานะ ได้ เอาเท่าที่ไหวจ้า เรื่องของความรักค่ะนะคะ ความรักเนี่ยดีมากสำหรับคนโสด จะมีคนเข้ามานะคะ มีคนเข้ามาเจอระหว่างการเดินทาง หรือจะมีคนวางแผนในการเดินทางมาหา สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ช่วงนี้ก็จะพากันไปกินพาไปช้อปปิ้งพากันเดินทางไกลก็ถือว่ามีความสุขในองค์รวมนะคะนะหลังจากที่ไม่เข้าใจหรือไม่เจอกันมานานก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของความรักค่ะแต่ว่าแต่ต้องระวังตำแหน่งที่บ้านที่อยู่อาศัยของปีมะเส็งก็จะมีคนเข้ามาแบบเขาเรียกว่าอะไรคะยุ่งอยากรู้อยากเห็นความเป็นมาของเรื่องราวนะคะเพื่อนบ้านอาจจะสร้างปัญหานะคะหรือว่าตัวปีมะเส็งเองอ่ะก็พยายามที่แบบอย่าไปยุ่งของเรื่องชาวบ้านเพราะว่ามักจะเดือดร้อนกับพวกพ้องนะคะและบริวารของเรานะคะอยู่ในที่ของเราดีกว่าค่ะนะคะสงสารใครมากๆก็เรียกว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราฉีกนะคะอันนี้ต้องระวังไม่ยุ่งกับเรื่องของอื่นดีที่สุดแล้วค่ะอืมอ่ะนะคะก็มาดูวันที่ดีวันที่ดีนะคะวันที่ดีของปีมะเส็งเนี่ยก็จะเป็นวันที่หนึ่งดีนะคะวันที่หนึ่งเสี่ยงโชคได้นะคะวันที่หนึ่งวันที่สองและวันที่สี่ ห้า หกและเจ็ดดีค่ะนะคะอืมโชคเหรอคะมาจากทะเบียนรถค่ะเลขทะเบียนรถเลขที่บ้านนะคะเลขทะเบียนรถเลขที่บ้านและเลขเก่านะคะเลขเก่าที่เคยออกมาแล้วนะคะในเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วลองไปดูนะคะลองไปดูนะนะคะบางคนอาจจะตรงไม่ตรงเป็นดวงโดยรวมนะคะหรือเลขที่มาจากการเก็งเลขคอนโดเลขห้องเช่าใครเพิ่งเพิ่งย้ายไปได้อยู่เลขห้องที่ห้องที่อยู่อาศัยก็ได้ค่ะทิศที่ถูกโฉลกของคุณนะคะคือทิศตะวันออกและทิศเหนือค่ะนะคะทิศตะวันออกเฉียงเหนือเนาะได้อยู่นะคะสุขภาพช่วงนี้เกี่ยวกับเรื่องของระบบเอ่อเขาเรียกว่าระบบหายใจความดันของโลหิตบางคนอ่ะปีมะเส็งเนื่องจากว่าเป็นคนที่คล่องตัวทำอะไรชอบทำเร็วๆนะคะทานข้าวก็ทานเร็วๆทำอะไรเร็วๆเพราะฉะนั้นต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานหนักของหัวใจด้วยนะคะหรืออุบัติเหตุที่เกิดจากความซุ่มซ่ามได้นะคะปวดเบ้าตาอะไรพวกนี้นะคะหรือว่าเส้นเอ็นอักเสบปวดหลังก็มีจ้าต้องดื่มน้ำเยอะๆนะคะช่วงนี้นะนะคะดื่มน้ำเยอะๆหน่อยนะคะปีมะเส็งนะนะคะหรือบางคนก็เป็นภูมิแพ้แพ้ผิวหนังนะคะนะรวมถึงบางคนอาจจะมีการตัดสินใจเกี่ยวเรื่องของการผ่าตัดด้วยผ่าตัดไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพหรือความสวยความงามได้ค่ะนะคะเอาละค่ะสำหรับเลขนะคะที่เห็นนะตอนนี้ก็จะเป็นเลขที่เกี่ยวข้องก็จะมีเลขมีอะไรบ้างมีศูนย์ห้าห้าศูนย์ค่ะนะคะเลขเลขรถตัวหน้านะนะคะสองสามสามสองค่ะนะคะเท่าที่เห็นเลยมีสองสามสามสองแล้วก็มีอะไรบ้างมีเลขเก้านะคะห้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งจ้ะนะคะแล้วก็ช่วงนี้หมอพิมพ์มองว่าคือปีมะเส็งเนี่ยนะคะปีมะเส็งจะบอกว่าบางคนอาจจะมีโชคมีโชคใหญ่เข้ามามีโชคจากแดนไกลนะคะไม่มากก็น้อยตามกำลังกรรมของคุณนะนะคะเพราะว่าบางคนก็แบบดวงฟลุกไปเลยนะคะมีโอกาสเป็นเศรษฐีใหม่ไปเลยก็มีนะคะก็จะมีเลขหน้าไพ่ก็เพิ่มทีเป็นแปดเจ็ดเจ็ดแปดนะคะคือมันจะมีกงล้อแห่งโชคอะค่ะความสุขความสมหวังนะคะรวมทั้งพวกพ้องจะมีหลั่งไหลเข้ามาค่ะนะคะหลังจากที่คุณแบบผ่านความทุกข์ความไม่สบายใจความน้อยเนื้อต่ำใจมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ถือว่า ปีมะเส็งนะคะ เป็นปีที่ดวงดีปีหนึ่งเออเป็นปีที่ดวงดีอีกปีนักษัตรปีหนึ่งนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้เนาะสีเสริมดวงค่ะ เป็นขาว เขียวได้ ขาวเขียวฟ้าน้ำเงินได้นะคะนะ ถ้าอยากทำบุญกับสถานที่ปฏิบัติธรรมอืมวัดที่ไม่ค่อยเจริญทำบุญกับแสงสว่างได้เลยนะคะทำบุญแสงสว่างได้นะนะคะ หรือคนที่พิการซ้ำซ้อนได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นดวงที่ถูกโฉลกกับปีมะเส็งค่ะ เนาะอ่ะโอเคนะคะ ก็พอหอมปากหอมคอนะคะ หวังว่าชาวปีมะเส็งเนี่ยมีโอกาสที่จะแบบยิ้มได้นิดนึง บางคนอยากจะปล่อยนกปล่อยปลาทำได้ไหมทำได้ค่ะนะคะทำเลยจ้านะคะ ความดีไม่ต้องรอฤกษ์นะจ๊ะอ่ะโอเคค่ะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่กดติดตามไว้นะคะนะขอบคุณค่ะ